ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ทำ YouTube ต่อ แต่ว่าอนาคตทำแน่นอนค่ะ ก็อยากให้รอติดตามกันนะคะ
ประมาณปีหนึ่งใช่ไหม
ปีหน้าพี่โกรันจบแล้ว สองพันยี่สิบสี่ เรียนอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนจบแล้ว
อืมแล้วก็เข้าปริญญาละ
เรียนจบเดือนไหน ประมาณเดือน
ใกล้จบแล้วค่ะ
ให้ทายอีกกี่เดือน น้องปังอ่านได้ไหมคะ
สี่ถึงห้าเดือน
อุ้ยเก่งจังเลยรู้ได้ไงอะ
ก็เมื่อกี้คุณพูดออกก็ไปแล้วอะค่ะ
จริงเหรอพูดแล้วเหรอ ปีหน้าพี่โกรันจบแล้ว สองพันยี่สิบสี่ เรียนอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนจบแล้ว ยังไม่ได้พูด
พูดไปแล้ว พูดแล้ว พูดหลายรอบแล้ว
นั่งทำคลิปด้วยกันพูดเก่งมากเลย ทำงาน อุ้ยเลย เลยหรือเปล่าไม่ได้เลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่ใช่
อยากกัดฟันแรงนะ
จงพูดจงพูด
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อยู่กับโกรันแล้วก็
พี่ปิมค่ะ
ค่ะ วันนี้มีพี่ปิมนะคะมาช่วย
จับฉลาก
ใช่ เป็นคำถามเกี่ยวกับ Q and A นะคะ พี่โกรันเนี่ยได้ลงเหมือนกับว่าหลังปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ปีหน้าพี่โกรันมีแผนจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ลงว่าใครอยากจะถามอะไร แล้วพี่โกรันก็นำมาเขียนใส่ในในนี้
ไม่มีแล้วละ
ใช่ แล้วก็มีผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวพี่ปิมจะคอยบอกว่าพี่โกรันเขียนว่าอะไร ได้ไหม
ชวนอ่ะ
อ่านได้ไหมช่วยพี่โกรันอ่านแผ่นหนึ่งโอเค เดี๋ยวพี่โกรันช่วยบอก อ่ะ มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ เบิกตัว คำถามแรก
อืม
อันนี้ ต่ออะไร
ชวนอ่านกัน
ต่อเต่า โอเค โอเค พี่โกรันอ่าน เดี๋ยวมันมีคำถามภาษาอังกฤษ เดี๋ยวให้น้องปิมอ่าน โอเค
โอเค ดูอ่านภาษาอังกฤษง่าย
อืมส่วนสูงน้ำหนัก ตัวเล็ก คือจะบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวแล้วน้ำหนัก สี่สิบสอง ก็ผอมอยู่นะ น้ำหนักเบา ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าค่อนข้างเตี้ยดีกว่า เป็นคนโครงกว้างโครงโครงเขาเรียกโครงกว้างใช่
แต่สูงนะ ตัวสูง
แต่ว่าพอไปเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้ค่ะ โครงหรืออะไรเงี้ยมันกว้างขึ้น เพราะว่าเราต้องออกกำลังกาย แล้วพอเราผอมลงเลิกเล่นอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเล็กแล้วก็กว้างนิดนึง บางคนคิดว่าเป็นนักว่ายน้ำ มองข้างหลังเพราะไหล่กว้างมาก พี่รันอ้วนไหม ไหล่กว้างไหม
ไม่อ้วนนะ
อ้วนไหม
ไม่อ้วน พี่ปิ่นยังอ้วนกว่าเลย
พี่ปิ่นผอมกว่า บอกพี่ปิ่นกินเยอะๆหน่อยป้าจ๋าเหนื่อยแล้วเนี่ย
ช่วยพี่กรันได้
ป้าจ๋าเครียดแล้วคำถามต่อไป
อัน พี่ใส่อันเดิมกลับไปเหรอ
ไม่ไม่ใส่ไว้อยู่ข้างหลังนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวงงไง มีอีเวนต์ร้องเพลงอีกไหมอยากไป คิดว่าภายในปีหน้านะคะ มีอีเวนต์แน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวแล้วก็ฝึกฝนอยู่ อาจจะออกเพลงแล้วถึงจะมีหรือว่าไม่ยังไม่ออกเพลงก็อาจจะมีก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าก็ต้องรอนะคะ ภายในปีหน้าแน่นอน ก็อยากให้มาเจอกันเยอะๆ ถ้าเราทำเพลงหรืออะไรเงี้ยก็ต้องมีแฟนคลับ เอฟ ซี ขาเหินนะคะ ช่วยสนับสนุนแล้วก็ปั่นยอดวิวนะคะ ขอบคุณไว้ก่อนเลยล่วงหน้าค่ะ รับปริญญาตอนไหน ปีรู้ไหมพี่โกรันจะจบแล้ว เรียนจะจบแล้ว
ใช่อีกประมาณปีหนึ่งใช่ไหม
ปีหน้าพี่โกรันจบแล้ว สองพันยี่สิบสี่ เรียนอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนจบแล้ว
อืมแล้วก็เข้าปริญญาละ
ไม่เราก็จบคือทำงานเข้าทำงานแล้วไม่รับปริญญาหมายถึงรับปริญญาเรียนจบคือรับปริญญา
แต่เออเมื่อกี้บอกไม่รับปริญญา
รับ พี่โกรันบอกว่า
เออต้องรับปริญญาเมื่อกี้บอกไม่รับ
จบแล้วรับปริญญาก่อน ไม่เราก็จบคือทำงานเข้าทำงานแล้วไม่รับปริญญา อันนี้น้องปางค่ะ ตื่นแล้ว bye bye ก็ก่อนเร็วสวัสดีค่ะฮัลโหลก่อนฮัลโหลตื่นแล้วยิ้มหวาน
ฮัลโหลไม่ใช่บ๊ายบาย เอามาเปิดอันต่อไปไหม
กินอะไรกินอะไรเนี่ย
เปิดอันต่อไปดีไหม
ได้
ขอร้อง
ยังไม่เจอภาษาอังกฤษไง
หนูช่วยเขาหยิบฉลาก
นั่งทำคลิปแล้วกันพูดเก่งมากเลย ทำงาน อุ้ยเลย เลยหรือเปล่าไม่ได้เลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่ใช่
อยากกัดฟันแรงนะ
ส่งพูดส่งพูด อันนี้อ่านยังครั้ง
อันนี้นี่จะอ่านโสดกี่เปอร์เซ็นต์โหตอบง่ายมากคำถามนี้ เพราะว่า
สดร้อยเปอร์เซ็นต์
รอเออถูกต้อง เก่งมาก ช่วยตอบคำถาม เก่งมากน้องปาอังเอ้ยน้องปิม
เออ something happy boy something
Happy Boy Something ก็คือช่องชื่อ YouTube ของพี่โกรันเอง ของพี่นิกกี้ที่พี่โกรันทำอยู่ Happy Boy Entertainment
ทำไมต้องไม่ใช้ช่องของพี่นิกกี้
เพราะว่าพี่โกรันทำงานให้กับพี่นิกกี้อยู่
เราใช้ของตัวเองไม่ได้หรอ
ไม่ได้ต้องทำให้พี่นิกกี้อ่ะในคำถามก็จะเป็นคำถามว่า
คลิปนี้จะเป็นของพี่นิกกี้หรือเป็นของเรา
เป็นของเราแต่ว่าอยู่ในช่องของพี่นิกกี้
ตายแล้ว ตายแล้ว
จะต่อสัญญากับ Happy Boy ไหม คือเอาง่ายๆคืออยากทำอยู่ชอบทำ YouTube แหละ แต่ว่าคือในช่วงของปีหน้า ไม่ใช่แบบงานอย่างอื่นนะ แต่ว่าเป็นเรียนที่มันจะแบบเรียนหนักมากๆ เตรียมตัวตายอะไรอย่างเงี้ยเลยดีกว่า ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ทำ YouTube ต่อ แต่ว่าอนาคตทำแน่นอนค่ะ
อืม
ก็อยากให้รอติดตามกันนะคะ
ภาษาอังกฤษ
แว่น คือคำถามนี้เยอะมาก แว่นได้มาแต่ใดไอ้แว่น
อดีตไม่ได้นะคะ ไม่ให้พี่โกรันใส่แว่นนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวใส่แว่นเดี๋ยวเหมือนพี่ปิ่นเกินไป แล้วมึงจะเป็นฝาแฝดกัน เดี๋ยวป้าจ๋าจะมีลูกสองคน เดี๋ยวมีผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่ง ไม่ได้
แว่น Gentlewoman นะคะ ก็คือเก็บตังค์นะคะ ซื้อเองครับ แต่เขาเห็นมีคนบอกว่าเหมือนพี่นิกกี้ไม่เหมือนนะ ของรันสีน้ำตาลวันนั้นที่ใส่ไปวันที่ไปถ่ายที่เกาะเกร็ดอะเหมือนป่ะไม่เหมือนคนละแบบเลย ใช่ ก็ต้องตั้งใจทำงานนะคะอ่ะอันต่อไปได้ค่ะ
อันต่อไปนะ
ขอความรู้สึกให้ เอฟ ซี ขาหื่น อันนี้ชอบคำถามนี้มาก
เดี๋ยวอันนี้เอฟ
เพราะว่า
ซี เหรอ
เอฟ ซี ไม่ใช่เอฟ
เอฟ ซี อ่ะ
ซี แบบตัวย่อ เอฟ ซี เลยอะแฟนคลับไหม
ซีเออ
จะบอกกับ เอฟ ซี ขาหื่นว่าก็ต้องขอบคุณมากๆ คือไม่ว่าจะทำอะไรก็รักพี่นิกกี้ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องรักรองมาคือแฟนคลับเลย เพราะว่าพี่นิกกี้ให้งานทำรันเคารพอันรักอะไรอย่างนี้แล้วรองมาก็คือแฟนคลับ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนคลับอะไรเงี้ยคนดูวิวหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่มี ถ้าไม่มีแฟนคลับ หรือว่าคนคอยเม้นคนคอยช่วยปั่นในโซเชียลอะไรเงี้ยก็คือก็จะไม่มาถึงตรงนี้แน่นอน ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่รันก็แบบ
ร้องไห้
<laughs> ขอบคุณมากเพราะว่าไม่คิดว่าจะอยู่ๆแล้วก็จะแบบมีคนมามารักมาชื่นชอบเราอย่างรวดเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
ฝากเอ็นดูโกลันแล้วก็น้องปริมด้วยนะคะทำไมตัวจริงน่ารักหนูอ่ะชอบเจอคำถามว่าตัวจริงน่ารักแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะหนูเจอคนที่เข้ามาทักหนูน้อยมากแล้วก็คือใช่คือเอาจริงๆพี่โกลันแอบสงสัยว่าเขาเห็นพี่โกลันตอนไหนเพราะว่าไม่เคยมีคนเดินเข้ามาทักพี่โกลันเลยเอ้ยพี่โกลันหรือขอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ค่อยมีเลยแบบหนึ่งคนไม่ใช่วันหนึ่งหนึ่งคนด้วยนะแบบหนึ่งเดือนหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบเจอก็สามารถเข้ามาทักถ่ายรูปได้
จริงเหรอ โนโหต่อไปนี้ทักตลอดเลยนะคะ
ถ้ามีคนเข้ามาขอถ่ายรูปน้องปิมอย่างเงี้ยดีใจไหม
หนูหนีค่ะ
หนีเลยเหรอทำไมอ่ะเขินเหรอ
ไม่ใช่ไงมันมันเคยมีนะแบบคนมาจับปิมแล้วมาแบบ
หยิกแก้มอ๋อ
แบบ
คนเขาเอ็นดูไงน่าเอ็นด
ไม่ใช่ไง หนูบูอกเขาเบาๆหน่อยครับ ไม่หยุด
<laughs> คือบอกเขาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผู้ใหญ่อาจจะน่ารักน่าชังแต่บางทีน้องตอนนั้นน้องยังเด็กอยู่ก็อาจจะแบบเจ็บหรืออะไรอย่างงี้ไม่เด็กก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ
ไม่ชอบ ไม่ใช่ไง คือหนูโดนตั้งแต่แบบ
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งแล้วไง
นี่คนคนโตไงคะตอนนาเบนมีลูกก็คือคนนี้เป็นคนแรกนี่ไงเนี่ย
What is your name?
ง่ายมากคืออันเนี้ยเป็นคำถามปั่นมากเพราะว่ารันเลือกมาเพราะเขามีไอจีรันใช่ปะแล้วเขาก็มาถามในไอจีรันแต่เขาถามรันว่า
เขาชื่ออะไร What is your name ก็แค่นั้น
ชื่อ พี่โกรันชื่อว่าอะไรหนึ่งสองสาม
พี่โกลัน
<laughs> เอาอีกทีเอาอีกทีชื่ออะไรคะ
โกลันค่ะ โกลันค่ะ
คือเขาอะ
You is what?
เข้า มาในแอคเขาพี่โกรันใช่ไหมแล้วชื่อพี่โกรันอะก็คือเขียนว่าโกรันแต่เขาถามถามพี่ว่าชื่ออะไรพี่ก็เลยแบบต้องเอามาตอบชื่อโกรันนะคะเผื่อใครยังไม่รู้จักที่ดู YouTube
เอ่อ อันนี้เป็นญาติกันเลยรู้จักไหมคะ ขอร้อง
มี plan จะไปเที่ยวไหนไหม
อันนี้ไม่น่านะ แต่ที่เหมือนจะพูดกันไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนจะไปขี่สเก็ตที่มันมีสโนว์
ของโกรันนะคะก็คือ plan เยอะมากแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไป <laughs> plan plan เยอะมาก ชอบใจชอบใจ ช่วงวันหยุดสิ้นปีใช่ไหมคะ
อยากไปไหน
เรา
อ่ะ อันแรก เดี๋ยวจะยกจนหนึ่งร้อยนิ้วอ่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ
อ่ะ อันที่สอง
ไปในใจพี่ปิ่มนะไปในใจพี่ปิ่มนะ ไปข้างในไปในใจเลยทำไมอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
อยากไปทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยว
โอเค
แต่ว่าต้องทำงานก่อน
สรุปจะไปไปมาร์สเลยนะคะ มันจะได้จบจบไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ไปที่อื่น
แต่ต้องทำงานก่อน
ให้ไปตรง sun เลยจบ
<laughs> ไปหน่อย
sun คือพระอาทิตย์ ให้ไปถึงพระอาทิตย์
นู่นเลยขึ้นอวกาศแล้วก็ไม่ต้องลงมาแล้วอืมแต่ไม่ได้เจอปิมนะถ้าขึ้นไปแล้วอะ
อืม มันกลับมาได้
ปิมมั่นใจได้ไงพี่คนละอาจจะไหม้ก่อนก็ได้นะขึ้นไปแล้วอะอุ๊ยเดี๋ยวล่วงนะน้องปาง
ไม่จะไม่กลับมา แล้วคุณไปที่นู่นคุณจะ
ห้ามล่วงนะ อยากทำอะไรบ้างเป้าหมายหรือแผนที่อยากทำคือเยอะมากที่หลังจากจบก็อาจจะต้องเป็น ศิลปินก่อนต้องต้องทำอันนั้นก่อนแต่จริงๆแล้วหลังจากนั้นก็มีอย่างอื่นให้ทำแต่เราก็อยากจะไปจุดเริ่มต้นก่อนอย่างแรกแล้วค่อยทำอย่างอื่นต่อไปอะไรแบบนี้
อืม คำถามต่อไปมาแล้ว
ก็ทำธุรกิจมีแผนก็คือถ้าศิลปินแล้วก็ธุรกิจอะไรอย่างงี้เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เวลาทำงานอะเราจะทำงานแค่อย่างเดียวไม่ได้ไง
คุณไปอยู่บ้านอื่นคุณไม่ได้อยู่บ้านนี้ ถ้าอยู่บ้านนี้มันต้องมีเสียงเด็กด้วย
ตีเสียง
อันต่อไปอันต่อไป
นั่นแหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเรา <laughs> ทำเสริมด้วยไม่งั้น
เราต้องทำแบบเยอะๆเออ
ใช่เราจะได้มีเงินเยอะๆใช่ไหม
เราแบบไลฟ์สดอะไรอย่างนี้แบบเข้าลิฟต์
เออไลฟ์สดขายของอะไรอย่างงี้ไหมมีคนถามพี่โกรันว่าเมื่อไหร่พี่โกรันจะมีแฟนให้มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะตอนนี้ตั้งใจเรียนหนังสือก่อน
อันนี้คือต้องเรียนหนังสือทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมีแฟนนะคะ แฟนคุณคุณมีเพื่อนผู้ชายก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปมีแฟน
ถูกต้องมีเพื่อนไปก่อนคำถามต่อไปคำถามนี้ก็คือจริงๆแล้วก็
ต้อง
Amazing เหมือนกันมีคนถามรันว่าน้องเรนเคยทะเลาะกับแฟนไหม
ไม่มียังไม่มีแฟน
เคยเออ
อ่ะจบค่ะ
ใจเย็นเป็นเห็นแบบว่ารันเป็นคนแบบใจเย็นเลยอยากทราบว่าเคยมีโมเมนต์ทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คือยังไม่มีแฟนไงมันจะทะเลาะได้ยังไงอ่ะอันนี้เสร็จแล้วค่ะปุ๊บ
มีพี่รันเคยมีแฟน
มีแต่เลิกไปแล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนั้นน่ะปิมเด็กมาก
พี่กำลังมีแฟนชื่อว่าอะไร
ไม่บอกหรอกคนเรามันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างนะคะแต่ว่ารันจะใช้วิธีการ
อันนี้มันอ่านไม่ได้ไงคือมันภาษาอะไรให้ทุกคนดูมันเขียนว่า
มีอายลายมือมันต้องมีปัญหาหรืออะไรอย่างงี้แต่เราใช้วิธีโดยการปรับความเข้าใจกันมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเคลียร์กันให้ได้แบบภายในหนึ่งวันอะไรเงี้ยจะได้แบบไม่ไปรู้สึกดาววันอื่นต่อไปใช่แล้วก็คุยกันดีๆใช้วิธีการคุยดีๆปรับความเข้าใจกันมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆอันนั้นก็อีกอีกเรื่องนึงแต่จะไม่คืออย่าอย่าทะเลาะแบบอย่าขึ้นเสียงใส่กันเลยดีกว่าถ้าไม่เริ่มไม่มีใครเริ่ม
ใช่ทะเลาะแบบต้องมีคนใดคนหนึ่งหยุด
ถูกต้อง
ถูกไหมโอ้ยอยากได้ภาษาอังกฤษ
อ่ะมาอันต่อไป เรียนจบเดือนไหนประมาณเดือน
ใกล้จบแล้วค่ะ
ให้ทายอีกกี่เดือนน้องปังอ่านได้ไหมคะ
สี่ถึงห้าเดือน
อุ้ยเก่งจังเลยรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้คุณพูดออกกล้องไปแล้วอะค่ะ
จริงเหรอพูดแล้วเหรอปีหน้าพี่วรันจบแล้วสองพันยี่สิบสี่เรียนอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนจบแล้ว ยังไม่ได้พูด
พูดไปแล้ว พูดแล้วพูดหลายรอบแล้วแล้วเมื่อกี้ตอนก่อนอันนี้ก็บอกเดี๋ยวอีกสามเอ้ยสี่ห้าเนี่ยแต่เออสี่ห้าอะไรนะ
สี่ห้าไหม
เออสี่ห้าเดือนเดี๋ยวก็ รับปริญญาแล้ว
จบแต่ว่ารับปริญญาปลายปีเรียนอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนจบแล้ว
ทานต่อไปค่ะคอง
ของสะสมที่ชอบ
ขอสะสมที่เข้ากระเป๋า
อุ้ยรู้ได้ไงอะชอบพวกกระเป๋าแว่นตาหรืออะไรเงี้ยรองเท้าพี่นิกกี้ชอบแซวว่าแอคใส่แว่นมีเหตุผลเพราะว่ารันเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะแล้วเนี่ยเสียงอื้อๆหรืออะไรเงี้ยก็คือขึ้นจมูกขึ้นตาชอบขยี้ตาอะไรอย่างงี้แล้วคือตอนเช้าอะตื่นมาบางทีตาบวมก็เลยต้องใส่แว่นและเหตุผลที่สองก็คือข้างนอกฝุ่นเยอะการใส่แว่นก็ช่วยอย่างหนึ่งเวลาเรานั่งรถหรือเราอะไรเงี้ยมันก็กันลมกันฝุ่นเข้าตา
รองเท้า ไม่จากข้างบนไง
ก็ประมาณนี้ค่ะหมวก ทั่วไปผู้หญิง
แต่คนนี้เขาชอบแบบกระเป๋าอะไร
ใช
ใช่
ใช่
หนูไม่รู้อันนั้นหนูเดาเอง
เก่งมาก อยากทำธุรกิจหรือศิลปิน อยากทำทั้งสองอย่างค่ะ บอกเลย เพราะว่าอย่างที่พูดไปคนเราเดี๋ยวนี้ทำงานอย่างเดียวไม่พอเราเป็นพี่คนโตใช่ไหมเราก็ต้องดูแลน้องๆอ้าวดูแล
ไม่ดูแล
ก็ต้องทำงานหาเงิน
น้องพี่โกลาชื่อว่าอะไรคะ
ทุกคนตอบคำถามมาในคอมเมนต์แล้วกันว่าน้องของหนูชื่ออะไรยูไดไงโกลันกับยูไดแต่ว่านี่ไม่ค่อยได้เจอยูไดยูไดจะติดเกมไงกลมกลมกลมอ่ะอ้วนๆอ่ะยูไดจะไม่ค่อยออกจากบ้าน
หยุดเลย
นี่จะไม่ค่อยได้นี่สาวคนนี้จะไม่ค่อยได้เจอเลย มาอันต่อไปรีวิวน้องชายยูไดหน่อยยูไดก็คือจริงๆเขาเป็นเด็กรู้เรื่องตั้งใจเรียน
อุ้ยปัง อ่ะอ่ะอันนี้อ่านว่าอะไรนะ
อันนี้เขียนว่ารีวิวน้องชายหน่อยครับ
เมื่อกี้เพิ่งพูดน้องชายชื่อว่าอะไรอ่ะรีวิวน้องชายอ่ะเรื่องเปร
ยูไดนะคะ จริงๆแล้วเขาอะค่อนข้าง
ติดเกม
<laughs> ใช่ พี่ยูไดเป็นคนมีความรับผิดชอบนะ เขาจะกลับมาเล่นเกมใช่ไหม เขาจะรีบทำการบ้านให้เสร็จตั้งแต่ที่โรงเรียนเลย เพื่อที่จะได้กลับมาเล่นเกม เขาจะใช้ช่วงพักกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ยรีบทำการบ้าน เพื่อที่กลับมาบ้านปุ๊บเขาจะเล่นเกมอย่างเดียว แล้วถ้าเขาเริ่มสอบคะแนนน้อยเขาจะเครียดแล้วแหมได้สอบได้เขาจะเป็นเด็กตั้งใจเรียนมาก
ก็ไม่ ไม่ใช่แต่คุณ
พี่โกรันก็ตั้งใจ ตั้งใจตั้ง
แล้ววันนี้คุณจะมาทำอะไรคุณจะมาทำธุรกิจอะไรกับพี่ปิ่น
ไม่มี
แล้วหนูเป็นผู้ช่วยอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อเหรอ
ก็แบบ
จบแล้วก็ทำงานอะไรต่อก็นั่นแหละค่ะ ศิลปินแล้วก็รับงานทั่วไป ใดๆ ที่มีให้ทำก็ทำหมด ต่อไปเราไม่เลือกงานค่ะ เราทำได้หมดเฮ้ย ใกล้หมดแล้ว อีกนิดเดียวท้าย
วิภาษาอังกฤษ What is your name?
ไม่ใช่มั่ว Make up skin care แปลให้หน่อย
อะไร Make up skin care ก็คือ
คือ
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 ไม่รู้
มันคือครีมแบบว่าบำรุงหน้าไหมแบบ
ใช่ make up skin care
ก่อนนอนอะไรเงี้ย เกี่ยวกับเครื่องสำอาง
เดินนี่สิเดิน
รันก็ใช้ CeraVe ค่ะ มันเกี่ยวกับ
CeraVe คืออะไร
พวกบำรุงหน้าไม่ให้หน้าแห้ง พี่กวางเป็นคนหน้าแห้งเนี่ยเหมือนปิมเลยเนี่ยปิมหน้าแห้งเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะพี่กำลังใส่อันสุดท้าย
ลอกลอกแล้วก็ละไม้
เฮ้ยกะละแมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยละแมเฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว <laughs> ก็มีสองตัวค่ะ แล้วก็ทั่วไปเวลาทำงานได้ของมาเป็นรีวิวแล้วก็มาใช้นะคะ แต่ว่าตัวไหนที่แบบใช้แล้วแพ้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ ใช่ คือส่วนใหญ่คือเอามาจากงานรีวิวแล้วก็มาใช้ค่ะ ไม่ค่อยได้ซื้อเองเท่าไหร่ไม่ อันสุดท้าย ก็คือประมาณว่าเรียนจบแล้วทำ YouTube ต่อไหมทำค่ะทำแน่นอนแต่ว่า
ทำเดี๋ยวคุณ
ทำในรูปแบบไหน
คุณต้องมีช่องตัวเองไม่ต้องไปใช้ช่องพี่นิกกี้เขามีช่องตัวเองเข้าใจปะ
ดะ ใช่
เขาใช้ช่องของพี่นิกกี้
ถ้าอยากทำน่ะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อยากทำอะไรก็ไปทำอะไรคิดหมายถึงว่าจังหวะนั้นชอบอะไรก็มาทำอะไรเงี้ยไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นรายการหรือว่าเป็น pattern ขนาดนั้น เพราะว่ารู้สึกส่วนตัวอ่ะสมมติเราไปเที่ยวไปทำกิจกรรมแล้วก็ถ่ายอะไรเงี้ยโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ถ้าในอนาคตอยากทำ YouTube นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีผู้ช่วยตัวป่วนค่ะ ฝากช่องให้หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง HappyboyENT ด้วยค่ะ
ฮะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่อง HappyboyENT ด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ช่อง HappyboyENT
ช่อง HappyboyENT ด้วยนะคะ
พูดเหมือนช่องมิดเบนไง อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้ง
กิ้งกิ้ง
กิ้ง
ไม่ดูพูดอย่าลืมซักเสื้อนะปากก่อนด้วยนะคะ ปาบอกอย่าลืมแปรงฟันก่อนด้วยนะคะหนูบอก
อ่ะงั้นพูดให้หน่อยบอกว่าอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งก้องก้องกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ